สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นมิสแกรนด์กันก่อนเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน และทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยค่ะ แอดมินได้ยินบางคนวิเคราะห์วิจารณ์การประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้ว่ามันเงียบมันซบเซากันจริงๆเขาบอกว่าสาเหตุมาจากผู้เข้าประกวดไม่สวยแล้วก็ไม่เก่ง คิดว่ายังไงกันคิดว่าเป็นไปตามนี้ไหมเขาบอกสาเหตุมาจากผู้เข้าประกวดส่วนใหญ่ไม่สวยแล้วก็ไม่เก่ง เดี๋ยวเรามาตีความกันคำว่าไม่สวยก่อนไอ้คำว่าไม่สวยเนี่ย จริงๆคำว่าสวยไม่สวยมันอยู่ที่สายตาคนมองนะแต่แอดมินให้แอดมินเดาแอดมินคิดว่า น่าจะเกิดจาก ผู้เข้าประกวดหลายคนทำศัลยกรรมมามากจนเกินพอดี จริงๆ ใบหน้าธรรมชาติหรืออะไรธรรมชาติแอดมินว่ามันสวยอยู่สวยอยู่แต่ว่า บางคนหน้าตาอะไรจริงๆมันก็สวยอยู่แล้วใช่ป่ะแต่แบบไปทำศัลยกรรมมากจนเกินพอดีมันก็เลยมองมาแล้วไม่สวย มีช็อตหนึ่งตอนที่บอสปฐมนิเทศนางงามทั้ง77จังหวัด และกล้องก็แพนไปดูนางงามหลายๆคนนั่งเรียงกันแอดมินดูแล้วก็แบบขำมากเลยโอ้โหแต่ละคนจมูกเป็นอย่างเงี้ยตัวเอง อย่างนี้เลยแบบเป็นสันขึ้นมาเลยอ่ะแบบ เกือบทุกคนเลยแบบแอดมินดูแล้วก็งง ขนาดเชอเอมที่ว่าเป็นคนจิตแข็งแล้วนะเชอเอมจิตแข็งนะจะไม่เอาเรื่องการศัลยกรรมใดๆเลยท้ายสุด ก็ไปศัลยกรรมจนได้ <laughs> ใช่ไหม มันก็คือมันเป็นเรื่องของแรงดึงดูดจริงๆเนอะว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในกลุ่มไหนกับอะไรเราก็จะเป็นไปตามนั้นมันเรื่องจริงเลยนะเคสเชอเอมไม่ได้ว่านะ คือเคสเชอเอมเนี่ยเชอเอมไปศัลยกรรมครั้งแรกก็คือที่หน้าอกใช่ไหมแม่ชีบอกให้ไปศัลยกรรมมันแบนไป แล้วพอครั้งนี้เชอเอมกลับมาโอ้โหหน้าตาใหม่เกือบหมดแต่ยังดีที่เชอเอมอะ จมูกก็ทำด้วยนะจมูกแล้วก็ตาอะไรใช่ไหมแต่ยังดีที่เชอเอมทำแล้วยังพอมีความเป็นธรรมชาติหลงเหลืออยู่บ้างบางคนโอ้โหไปกรีดตาเป็นตาหอยแครงทำปากเจิบจมูกดั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่จริงๆแอดมินยังยืนยันคำเดิมว่าชอบหน้าเดิมของเชอเอมมากกว่า คือพอไปศัลยกรรมมามากจนเกินพอดีมันเลยไม่สวยไงตัวเองมันเลยกลายเป็นหน้าแข็งๆมันเลยไม่สวย มันจะเหลืออยู่ไม่กี่คนนะในเวทีมิสแกรนด์ ทุกปีที่ผ่านมามันจะเหลืออยู่ไม่กี่คนที่แบบสวยแบบธรรมชาติจริงๆมันจะเหลืออยู่ไม่กี่คนตัวเองจริงๆจริงๆอย่างปีอิงฟ้าแอดมินจำได้ปีอิงฟ้านะไฮดี้ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลยไฮดี้เนาะ ดังนั้นคำว่าไม่สวยในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่า ผู้เข้าประกวดเกิดมาแล้วก็หน้าตาอัปลักษณ์ขี้ริ้วขี้เหร่อันนี้ว่าไม่ใช่นะ มันเกิดจากการศัลยกรรมจนเกินพอดีจนเกินความงามไปแล้ว มากกว่าหลายคนก็เลยมองแล้วรู้สึกว่ามันขาดเอกลักษณ์ตัวเองเข้าใจใช่ไหมปีที่แล้วมินจำได้เลยยิ่งกว่านี้อีกอะคือแบบ หน้าเหมือนกันทุกคนจนแอดมินจำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นใครจนป่านนี้แบบ ยังจำ อะไรล่ะ ที่มาร้องนำกันในวงโอเดซี่ยังจำหน้าได้ไม่หมดเลยไม่หมดเลยเพราะดูแล้วหน้ามันคล้ายกันไปหมดเนี่ย คือแอดมินเดาว่าไม่ใช่ว่าไม่สวยนะแต่มันเหมือนกับแบบว่า หน้าขาดเอกลักษณ์และขาดความเป็นธรรมชาติแล้วหน้ามันแข็งอะ หน้ามันแข็งมันเลยทำให้หลายคนมองว่าไม่สวยผู้เข้าประกวดไม่สวยอันนี้คือข้อแรกเลยทำให้มันเงียบ แต่ถ้าผู้เข้าประกวดมันสวยใช่ป่ะมันก็จะแบบว่าเฮ้ยตื่นตาตื่นใจคนนั้นก็เด่นคนนี้ก็เด่นแต่นี่กลายเป็นว่ามันซ้ำๆกัน ข้อแรกไม่ เขามองว่าไม่สวยนะ ข้อสองมองว่าไม่เก่ง ไอ้คำว่าเก่งคืออะไร ถ้าในแวดวงนางงามด้วยกันนะแอดมินคำว่าเก่งในที่นี้คือผู้รู้เรื่อง ผู้รู้เรื่องผู้จับใจคนอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ แอดมินวันก่อนเอาที่ อิงฟ้าขึ้นไปพูดบนเวทีให้กับน้องๆได้ฟัง77จังหวัดแอดมินก็รู้สึกทึ่งนะว่าอิงฟ้าแบบ มาในมาตรนักวิชาการแล้วอิงฟ้าไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีแต่อิงฟ้าอธิบายเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดเอาจากประสบการณ์จริงๆของตัวเองออกมาพูดกันเลยอะ ว่าแบบ อิงฟ้าบอกว่าเขาเห็นนางงามบางคนบอก แม่จ๋าช่วยซื้อหน่อยพี่จ๋าช่วยซื้อหน่อยอะไรเงี้ยแบบอ้อนนะแม่จ๋าช่วยซื้อหน่อยพี่จ๋าช่วยซื้ออิงฟ้าบอกถ้าเป็นเขาเขาก็ไม่ซื้อ เพราะเขารู้สึกว่านางงามคนนั้นเหมือนไม่มีจุดเด่นอะไรอ่ะมาขอให้ซื้อแบบอ้อนๆอย่างเดียวเหรอมันไม่สนุก ดูแล้วไม่สนุกซึ่งมันจริงเลยอย่างที่อิงฟ้าพูด มันต้องหาอะไรแปลกๆทำหรืออะไรที่มันดึงดูดให้คนเข้ามาดูแต่ถ้าจะมาด้วยลักษณะอ้อนอย่าง ช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าช่วยซื้อหน่อยนะจ๊ะแม่ๆอย่างเงี้ย อิงฟ้าบอกเป็นเขาเขาก็ไม่ซื้อ ซึ่งสิ่งที่อิงฟ้าพูดใช่อิงฟ้าเป็นคนฉลาดมากเลยตัวเองแอดมินก็รู้สึกทึ่งนะเขาเป็นคนแบบ คือไอ้การพูดแล้วจับใจคนพูดแล้วประทับใจคนพูดรู้เรื่องเนี่ย มันเป็นตัวสะท้อนถึงระดับสติปัญญาตัวเองมันเป็นตัวสะท้อนถึงระดับสติปัญญา ถ้านางงามคนไหนพูดไม่รู้เรื่องพูดแล้วแบบวกไปวนมาพูดไม่ได้ศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากระบวนการความคิดของนางงามคนนั้นเขามีปัญหา ถ้าเขาแบบพูดไม่ได้ศัพท์พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากระบวนการความคิดเขามีปัญหาเพราะว่าคนที่พูดเก่งพูดจับใจคนส่วนใหญ่กระบวนการความคิดเขาจะดีแล้วก็เรียงลำดับเรื่องออกมาได้ดี อิงฟ้าเป็นหนึ่งในนั้น อันเนี้ยแอดมินคิดว่าอิงฟ้าเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะ เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะนางงามเกือบทุกคนที่จบปริญญาตรียังสู้อิงฟ้าไม่ได้เลยนะหลายคนเลยนะเห็นไหมอุ้มก็จบปริญญาตรีมีนาก็จบปริญญาตรีใช่ป่ะแต่แบบดูแล้วศักยภาพไม่สู้อิงฟ้าเนาะ รู้สึกกันว่าอิงฟ้าเป็นคนเก่ง ดังนั้น ถามว่าผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ส่วนใหญ่เป็นยังไงแอดมินเข้าใจว่า โอเคมาจากน้องนางบ้านนาส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้หมายความว่าน้องนางบ้านนาส่วนใหญ่ไม่เก่งไม่ใช่นะบางคนเก่งเลยนะเรียนเก่งเรียนต่อปริญญาโทเรียนเมืองนอกอะไรก็มีนะแต่มีความรู้สึกว่า ผู้ที่เข้ามาประกวดมิสแกรนด์อะส่วนใหญ่นะมันจะ พื้นเพไม่ใช่เด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ย พื้นเพอาจจะ คืออย่างอิงฟ้าเนี่ยอันพูดตรงๆอิงฟ้าก็ไม่ใช่เด็กเรียนแต่อิงฟ้าเนี่ยเป็นเคสพิเศษเลย เป็นเคสพิเศษที่ว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตตัวเองแล้วเอามาถ่ายทอดได้ดี แต่มันหายากไงที่เป็นแบบนี้เพราะส่วนใหญ่ถ้าแบบว่า ไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีหรืออะไรการพูดอะไรมันก็จะดูงงๆไปด้วย อีกคนที่ดีคือแจสซี่แจสซี่ก็เป็นคนพูดอะไรรู้เรื่องทั้งที่แจสซี่ไม่ได้จบปริญญาตรีเหมือนกันแต่แจสซี่เนี่ยจริงๆเรียนจุฬาใช่ไหมแล้วก็ drop ออกมาเองมาทำมาหากิน นางงามส่วนใหญ่ของมิสแกรนด์อ่ะ ใช่ส่วนใหญ่ไม่ใช่เด็กเรียนจบปริญญาตรีก็คือตามกฎเกณฑ์ทั่วๆไปแต่ถามว่า พอไม่ใช่เด็กเรียนแล้วมันส่งผลอะไรมันก็ส่งผลในเรื่องของกระบวนการความคิด คิดไม่ค่อยเป็นระบบ พอคิดไม่เป็นระบบการพูดการจาอะไรมันก็เลยดูวกวนดูพูดไม่รู้เรื่องดูแบบพูดแล้วงงง เห็นเยอะใช่ไหม ทั้งหมดนี้มันเกิดจากกระบวนการความคิด <laughs> คืออย่างในMUT ที่ยังดังได้ตอนนี้ใช่ป่ะเขาก็เฮเฮกันอย่างปีนี้โอ้ยวีนากลับมาวีนากลับมาอะไรอย่างเงี้ย วีนาก็เป็นคนที่พูดได้อยู่แหละได้อยู่อาจจะมีบางครั้งพูดแล้วงงๆบ้างก็มีแต่ความสวยวีนาเขาก็ไม่ได้ไปศัลยกรรมอะไรมากมายใช่ป่ะ ใช่ไหมอย่างเวที MUT อ่ะหรืออย่าง โอปอ ปีที่แล้วโอปอก็ทั้งสวยทั้งเก่งเรียนเก่งมาก กระบวนการความคิดการพูดอะไรของเขามันเลยเนี้ยบอะ โอปอนะหรืออย่างมุกก็มาจากมิสแกรนด์มุกนี่ทั้งสวยทั้งเก่ง ทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะมุกการตอบอะไรก็ดีหมด แต่พอมาอยู่ในเวทีมิสแกรนด์แล้วก็ไม่ work เพราะว่ามุกอาจจะขายของไม่ได้แฟนคลับน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมุกไปลงประกวดที่ MUT แล้วทุกคนชอบเลยเพราะว่า ทั้งสวยทั้งเก่งแล้วดูอินเตอร์ คือมิสแกรนด์ยังขาดคุณลักษณะตรงนี้ ไอเรื่องความสามารถพิเศษร้องเพลงนั่นนู่นนี่อาจจะพอมีเนาะพอมีคนเข้าประกวดแต่ไอเรื่องความสวยกับความเก่งยังขาดก็คงจะจริงความสวยในที่นี้ก็คือว่าใบหน้าที่สวยแบบธรรมชาติจริงๆไม่ใช่แบบ โอ้โหศัลยกรรมซะจนมองแล้วเหมือนกันหมดเลยเนี่ยพอแผ่นภาพไปใช่ป่ะมันจะเห็นนางงามนั่งเรียงกันแล้วจมูกอย่างเงี้ย เกือบทุกคนเลยดูแล้วก็น่าตกใจ ส่วนเรื่องความเก่งไม่เก่งเนี่ย บางทีเขาวัดกันจากเรื่องการพูดผู้รู้เรื่องหรือเปล่าพูดจับใจคนไหม หรือว่าความอินเตอร์มีมากน้อยแค่ไหนแต่หลักๆคือการพูดทีนี้พอพูดแล้วงงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่องพูดอะไรมันก็เลยหลายคนดูแล้วก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีอะไรน่าค้นหา และนี่ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้เชอเอมก็ผุดขึ้นมาเพราะเชอเอมเป็นคนพูดรู้เรื่องและพูดดีด้วยใช่ป่ะ แต่ว่าเชอเอมจะมาคนเดียวเขาไม่ได้อยากดูเชอเอมคนเดียวเขาอยากดูผู้เข้าประกวดคนอื่นๆว่ามันจะพอมีสิทธิ์ลุ้นไหม ก็ปรากฏว่าดูไปดูมาก็ยังไม่ค่อยเห็นใครที่โดดเด่นขนาดนั้นคือทั้งสวยทั้งเก่ง เชอเอมเนี่ยมาละทั้งสวยทั้งเก่งแต่คนอื่นๆก็ยังดูแล้วแบบบางคนก็สวยอย่างเดียวเหมือนหยกอะแต่พอเวลาพูดทีมันก็ยังงงๆอยู่ หลายคนพูดแล้วยังงงๆอะแบบดูงงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า ยังไม่ใช่เป็นเวทีที่ยังไงอะ ที่ทำให้ผู้หญิงดูทันสมัยอะเข้าใจใช่ป่ะแอดมินว่าบอสก็อยากได้ผู้เข้าประกวดที่มันดูทันสมัยอะ แต่ผู้เข้าประกวดในเวทีมิสแกรนด์ส่วนใหญ่ยังไม่ทันสมัย ยังไม่ทันสมัยยังความทันสมัยในที่นี้คือออกแนวผู้หญิงกระฉับกระเฉงผู้หญิงที่รู้ทันโลกผู้หญิงที่พูดอะไรแล้วแบบว่า แหมเธอดูมืออาชีพจังเธอดูเป็นผู้หญิงแบบ working woman จริงๆแต่มันยังหาไม่ค่อยมี ประมาณนั้นแหละ ถามว่าจะปรับแก้ได้ไหมหรอ แอดมินว่าต้องค่อยๆล้างภาพลักษณ์ต้องค่อยๆล้างภาพลักษณ์มิสแกรนด์ให้ดูเป็นเวทีที่ดู high ขึ้นมานิดนึงอ่ะ คือตอนนี้ ในเรื่องเทคนิคอะไรบนเวทีอะมิสแกรนด์นำมาอันดับหนึ่งแล้วนะ พ้นจากข้อครหาเวทีแกงถุง5 บาท10 บาทพ้นไปแล้ว แต่มันยังพ้นไม่หมดดีอาจจะพ้นไปสัก 50% เพราะอีก 50% มันยังอยู่ที่ตัวผู้เข้าประกวดส่วนใหญ่ที่ ยังดูงงๆการพูดดูงงๆแล้วก็ ไลฟ์สไตล์ดูงงๆมันก็เลยทำให้ คนที่เขาเข้ามาดูเขาก็หวังอยากเห็นนางงามที่ดูทันสมัย นางงามที่เป็น working woman นางงามที่ดู ทันโลกดูอินเตอร์ก็หาไม่เจอในเวทีมิสแกรนด์ไง พอหาไม่เจอในเวทีมิสแกรนด์ปุ๊บเขาก็ไม่ได้อยากจะเสพอะไรมากมายคือถึงแม้ว่าบอสจะเน้นให้นางงามมียอดขายที่ดีขายแต่เขาไม่ได้อยากเสพนางงามที่ขายของเก่งเข้าใจปะประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละเขาไม่ได้อยากเสพนางงามที่ขายของเก่ง เขาอยากเสพนางงามที่สวยแบบสวยจริงๆเลยนะแล้วก็อยากเสพนางงามที่มีบุคลิกที่ดีดูอินเตอร์อ่ะ มันเหมือนกับทำให้พวกเขาดูแล้วรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจเป็นแบบอย่างได้อะไรประมาณเนี้ย และจุดเนี้ยแอดมินคิดว่าในเวที MUT เขาก็ยังรักษาไว้ได้อยู่นะก็คือแบบ ทั้งสวยด้วยแล้วก็ดูอินเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เวที MUT ก็เลยเป็นอะไรที่ดูตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาใช่ป่ะในขณะที่เวทีมิสแกรนด์อ่ะพอบอสเริ่มให้นางงามขายของปุ๊บ คนที่ดูเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้อยากมาเห็นการขายของไม่ได้อยากได้นางงามที่ขายของเก่งเขาอยากได้นางงามที่ดูเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วมีเอกลักษณ์ แล้วก็พูดจาดูเรื่องดูฉลาดทันคนคือเหมือนเป็นผู้หญิงยุคใหม่ไง มันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวนทางกันแล้วพอเขารู้ว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ตอบโจทย์ให้พวกเขาตรงนี้ไม่ได้ มันก็มาตั้งแต่ปีหลิน ปีอุ้มปีหลินอะไรที่แข่งกันขายของแล้วมาถึงปีนี้ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ขายของอยู่พวกเขาก็รู้สึกว่า นางงามมิสแกรนด์ตอบโจทย์ให้พวกเขาไม่ได้คือพวกเขาคาดหวังว่าจะได้เห็นผู้หญิงสวยๆจริงๆแล้วก็ มีความทันสมัยมีการใช้ชีวิตที่ฉลาดอะแต่พอ พวกเขารู้สึกว่าการประกวดในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้ตรงสิ่งนี้กับพวกเขาไม่ได้พวกเขาก็ขี้เกียจดูไม่อยากดูเพราะว่าไม่ได้อยากจะมาดูนางงามขายของอะตัวเองเข้าใจใช่ป่ะอารมณ์มันประมาณนั้นแหละมันก็เลยทำให้มิสแกรนด์เงียบ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีคิดว่าก็ต้องปรับแก้เหมือนกันนะต้องปรับแก้เหมือนกันว่าทำยังไงจะให้ มัน balance กันให้ได้ระหว่าง คำว่านางงามกับคำว่าขายของหาจุดยืนร่วมกันให้ได้คือนางงามคนนั้นจะต้องเป็นคนเก่งเป็นคนทันสมัย แล้วก็สวยจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบโอ้โหศัลยกรรมเออศัลยกรรมอย่างนั้นน่ะ นะคะและมีคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีควรจะเป็นปีแรกที่ได้นางงามที่ high-end ขึ้นมาหน่อย high-end ขึ้นมาหน่อยแล้วมันจะทำให้ ปีถัดๆไปมันจะไม่มีออกแนวน้องนางบ้านนาสกอยเกิร์ลขอใช้ว่าสกอยเกิร์ลมาประกวดมากมายนัก แล้วมันจะทำให้คนที่เขาอยากดูนางงามกลับมาดูมิสแกรนด์อีกครั้งเพราะเขารู้ว่าเวทีนี้ ตอบโจทย์พวกเขาคืออยากดูคนสวยจริงๆแล้วก็อยากดูผู้หญิงที่ฉลาดเฉลียวในการพูดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต แต่ตอนนี้มันยังไม่เจอตรงนั้น ที่เข้าข่ายจริงๆตอนนี้ก็เชอเอมเข้าข่ายสุดแล้ว ก็หวังว่าปีนี้น่าจะมาพลิกมิติใหม่ทำให้นางงามเวทีมิสแกรนด์ดูสูงดูสูงดู high ขึ้นมาอีกหน่อย เนาะแล้วมันจะทำให้คนต้องหันกลับมาดูว่าเอ้ยนี่คือผู้หญิงต้นแบบจริงๆนะ แอดมินมุมมองว่าอย่างนี้นะแต่ถามว่า ในมุมมองของมินคิดว่าผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์ ไม่สวยและไม่เก่งจริงไหมอย่างที่เขาวิจารณ์ แอดมินก็มีความรู้สึกว่าคำว่าไม่สวยอาจจะใช่คือศัลยกรรมกันเยอะเกินไปเพราะว่ากล้องแพนมาโอ้โหเกือบทุกคนอย่างเงี้ยจมูกอย่างเงี้ย ส่วนคำว่าไม่เก่งหรอ แอดมินว่าคำว่าเก่งมันมีหลากหลายแนวทางอ่ะบางคนเขาอาจจะพูดไม่เก่งแต่เขาอาจจะรู้จักวิธีซิกแซกเอาตัวรอดเก่งก็ได้ หรือบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีการศึกษาอะไรสูงมากแต่เขาก็อาจจะ มีความเก่งเฉพาะด้านอะไรบางอย่างแต่ถ้าจะเอาความเก่งในลักษณะที่ว่าออกแนว working woman แบบเป็นสาวทันสมัยอันเนี้ยแอดมินว่าก็ยังหายากอยู่ผู้หญิงประเภทนั้นในเวทีมิสแกรนด์เนาะ เพราะตอนนี้ดูโดยรวมๆนะ ดูโดยรวมๆบางส่วนมันออกแนวสกอยเกิร์ลมีออกแนวสกอยเกิร์ลและบางส่วนเขาอาจจะไม่ได้เป็นสกอยก็ได้โอเคป่ะแต่บุคลิกอะไรอย่างเงี้ย และบางส่วนก็คือออกแนวน้องนางบ้านนา ซึ่งมันเป็นแนวที่แบบว่า มันไม่ใช่ นางงามในยุคใหม่อ่ะ ถึงแม้บอสจะบอกไม่ได้หานางงามแต่จริงๆมันคือ นางงามนั่นแหละเพราะว่าคนที่มาดูมิสแกรนด์คาดหวังว่ามันจะเป็นเวทีนางงาม แต่ถ้าบอสพยายามจะปัดคำว่านางงามทิ้งไปใช่ป่ะมันก็จะซบเซาอย่างเงี้ยตัวเองยังไม่ควรปัดแอดมินว่ายังไม่ควรปัด ให้เป็นนางงามที่ขายของจริงแบบอิงฟ้ามาก่อนแต่ยังไม่ควรปัดว่าเป็นโมเดลลิ่งไม่ใช่นางงามแล้วมันจะทำให้คนยิ่งผิดหวังแล้วก็ไม่อยากดู เนาะ อ่ะวันนี้แอดมินมาพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะใครมีความคิดเห็นยังไงก็ส่งกันเข้ามาสวัสดีค่ะ